Bass in your face.
What the hell is going on down there?
สำบายดีพี่น้องที่เคารพรักฮักแพงนะครับมื้อนี้ มาพบกับผมนะครับ คนผู้น้อย Channel อีกก็แล้วกันครับ คนผู้น้อยสายป่า นะครับ มื้อนี้มาเลาะสวนนะครับ ฟังแต่เสียงน้ำรถครับพุ่นละ เอ้ย นี่ครับ น้ำไหลครับ เอาน้ำลงสาครับพี่น้อง น้ำลงสามาสำรวจให้สำรวจนะ มื้อนี้ ไปเบิ่งภาพบรรยากาศ กันเลยครับบัดนี้ครับไปเฮา มองนี้สิปลูกบ้านนะครับพี่น้อง สิปลูกบ้านนะครับ เพิ่นว่าให้ฝน ห่างๆก่อนจักหน่อยนะครับเพิ่นว่าสิมาเฮ็ดให้เพราะว่า ฝนตก บ่มีหม้องซนนะครับ ก็ได้ฝนตกมาบ่มีหม้องซนนะครับเพิ่นก็เลย นั่นก่อนนะ ให้ฝน ห่างๆก่อน ช่วงนี้ก็ เป็นฤดูฝนเนาะ อิหยังก็งามไปเบิดเบิ่งต้นแคครับแค เบิ่งกล้วยครับกล้วย ครับกล้วยผมพี่น้อง แตกเชีย อืม สวยงาม <coughs> ตรงนี้ก็หกครับ สะพาน ที่ผมเคยเฮ็ดไว้ นะครับ บ่ได้ถ่ายเป็นคลิปบ่ได้ถ่ายเป็นหยังให้เบิ่ง นะครับ เดี๋ยวผมพายางอ้อม เบิ่ง บรรยากาศ นะครับน้ำคลองครับ นี่ นี่ไหลลง ไปพุ่นครับ ลงอีกสาหนึ่งนะครับพี่น้อง ลงไปให้ไปนะฟังผลครับ ครับบรรยากาศนี่คือพริกนะครับ ปลูกไว้แต่ปีไก่หมดครับอันนี้ ปลูกไว้แต่ปีไก่ นะครับ อุดมสมบูรณ์อยู่ แน่จักหน่อยนะครับ ข่าตะไคร้นะครับพี่น้อง นี่ ต้นกล้วย ข่าปลูกตะไคร้นี่ นะครับพี่น้อง มะพร้าวปลูกไป นะครับ <coughs> ปีกว่าแล้วมันก็ได้ซ้ำนี้นึง เนื่องจากว่ามันแรงนะครับมันแรงหด มันเลย นั่นนะครับมันเลยบ่ใหญ่ บ่ได้มาหดน้ำบ่ได้มาดูแลมันเลยครับส่วนทางนี้นี่คือปล่อยแห้งไปเลย บ่ได้เฮ็ดอีหยังมัน นะครับบักพร้าว ทางนี้ท่านได้มาปลูกอีหยังครับมันปลูกบ่งามไหมฝั่งนี้ไหมมัน จังใด ดินมันบ่ค่อย ไปนะครับเบิ่งไผ่ผมปลูกไว้นี่ก็บ่ได้มาดูแลมัน ก็ตายแน่นะครับ ตายไปนะครับ กับอันนี้พร้อม อันนี้บ่ทันได้ตายครับ แล้วก็บ่แทงนอบ่ตายแต่ว่าบ่แทงนอครับ ผมก็เลย ปล่อยทิ้งไว้เลยซามันสิแทงบ่แทง กับไผ่สร้างไผ่ นะครับผมบ่นั่นแล้ว ผมก็อยากมาปลูกโซนนี้มันเต็มอยู่ไผ่ หาไผ่หยังมาปลูก คัน ได้มาอยู่ไร่อยู่นาได้มาดูแลมันแล้วมันก็ บ่ใช่ปัญหาครับ น้ำคลองครับพี่น้องเอาน้ำคลอง นี่ บรรยากาศนะครับสดๆครับเบิ่งน้ำ <coughs> น้ำไหลลงสระ ไหลลงสระนะครับ ข่าตะไคร้ ปลูกไว้ ทางมันออกทาง อ้ายหม้องใด ให้มันบ่หกนะครับ นี่ผมว่าสิมา ออกอยู่หญ้า อยู่บืมนะครับบืมสาเนี่ย สิมาตัดออกอยู่ หกกระโพดงู งูไหล แต่โซนพุ่นตัดออกอะพองูตัดปุ๊บพองูปั๊บครับ นี่เบิ่งโซนทางนี้ครับ อันนี้นี่ต้นนั้น นะครับต้นนั้น มะขามป้อม ปลูกไปปีนึงแล้วปีกว่าแล้ว นี่ นี่นะครับพี่น้อง บรรยากาศ อันนี้ก็เป็นคลองใส่ไก่ที่ผมขุดไว้นะครับนี่ อยู่นี่ คลองใส่ไก่ที่ผมขุดไว้ นะครับ ขุดไว้แค่ได้ฝนตก ให้น้ำมาเลี้ยง ไผ่อยู่นี่นะครับ เพราะว่า บ่ได้ดูแลมันครับไผ่อยู่นี่ เบิ่ง อันนี้แล้วครับ ปลูกไว้ ปลูกไว้มือเดียวกันครับเนี่ย ปลูกไว้มือเดียวกันกับหมู่นี่ครับ แต่ว่า อันนี้บ่ตายเด้อครับแต่ว่าแทงนอขึ้นมาเลย จักเป็นอีหยังครับ ก่อนนี่ ซื้อกิ่งพันธุ์มา เห็นราคามันถูกนะครับสี่สิบบาทพันละสี่สิบบาทเนาะ ปกติโซนพุ่นซื้อมาเจ็ดสิบบาทนะ โอ้ราคามันแตกต่างกันคิดไปแล้วครับพี่น้อง ราคาแตกต่างหลายลองซื้อมาก่อน ซื้อมาเบิ่งกัน พอซื้อมาแล้วเนี่ยโอ้ยหักก็บ่เต็มถุง เอาออกจากถุงดำมา ตุ่ม อยู่กับตุ่มเนาะ อยู่อัน ในถุงดำนี่บ่มีหากเลยมีแต่หากอยู่กับตุ่มเพิ่นเฮ็ดแบบว่า ใหม่ๆเลย เอาใส่ถุงดำปั๊บแล้วมาขายให้เฮาเลยไหมครับ แบบนั้นนะ ดีเด้อครับที่มันรอดเนี่ย เนี่ยอันนี้ก็อันปลูกพร้อมกันครับเนี่ย กำลังแทงนอขึ้นมา ครับ แทงนอขึ้นมา ก่อนนี้ครับ พี่น้องมันก่อนนี้ไงแล้ว นะครับพร้อมกันครับปลูกพร้อมกันดินมันแตกต่างกัน มันเลย นั่นครับ มึงนี่ดินมันเป็นอีหยังบุนี่ คิดว่า ผมสิหาไผ่ตัวอื่นมาปลูกอยู่ ปลูกทดแทนหมองนี้ครับ นี่ อยู่บริเวณนี้แหละ เพราะฉะนั้นก็ขุด ขุดเป็นบ่อ บ่อไว้เลี้ยงปลาเลี้ยงกบนะครับ นี่ ปลูกพร้อมกันกับอันนี้นะครับ ปีกว่าเลยครับนี่ นี่ครับหากมันหัวตะเดินไปนะมันเล่นนั่น คลองใส่ไก่ เฮ็ดไว้ อัน ฝนตกมาหันน้ำมันได้สำนีนึง ตก แห้งบ่มีหมองมันไปนะน้ำ น้ำมันก็ไปอยู่พุ่นเบิดพุ่นพุ่นขอนอยู่พุ่นไหล อยู่นี่มันก็ลงสำนีนึง มองเห็นห้อยมันนี่แหละห้อยขาวๆนี่ครับ น้ำมันหอด สูงขึ้นหอดนี่ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งไผ่ ของผมอีกนะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นไผ่กิมซุงนะครับพี่น้องครับ ไผ่กิมซุงนะครับนี่ ได้กินนอ ดูแล้วครับได้กินนอดูแล้ว ไผ่กิมซุงเนี่ยนอกำลังแตกขึ้นมากับนี้ ครับนี่ เดี๋ยวครับ นอ ถ้าให้ดีนี่หาแนว เป็นถุงดำ มาคุ้มมันไว้นะครับคุ้มมันไว้ นอประมาณจะคืบนึงเนี่ย คุ้มมันไว้คุ้มมันไว้แล้วให้นอมันขาวมันเสียบครับ แบบคือไผ่อยู่ใต้ดินเลยครับไผ่ ไผ่ในดินนอไผ่ในดินนะครับ นอไม้ในดินนะครับเสียบครับ ผู้ใดสนใจนะครับกิ่งพันธุ์นะครับนี่ ครับมาเอาเลยครับมาตัดเอาเลยครับผมให้ฟรีครับ ผมให้ฟรีครับนี่มีหากร้อยแล้วครับนี่ หากอากาศนะครับหากร้อยหากอากาศนะครับนี่ นี่ครับมีหลายครับมีหลาย อยู่โซนเทิงเนี่ยผมครับ ผู้ใดอยากได้ มาเอาเลยครับกิ่งพันธุ์ ไผ่กิมซุงนะครับ ส่วนซางหม่นผมกำลังเฮ็ดอยู่ครับกิ่งพันธุ์ นี่ครับ ไผ่ซางหม่นของผม นะครับสวนสวนนะครับประมาณอยู่นี่ประมาณ ยี่สิบ สามสิบนะครับสามสิบ สามสิบกว่านะครับ สามสิบหกมั้ง แม่นบ่ มันสามสิบหกครับนี่อยู่นี่ สามสิบหกนะครับ นี่คือคลองใส่ไก่ คลองใส่ไก่ผมขุดไว้นะครับขุดมือเลยครับบักจกเขานี่แหละครับ นี่ครับบรรยากาศร่มรื่นดีดีครับ ปลูกไผ่เนี่ย บางคนว่า นะครับปลูกไผ่เฮ็ดให้ดินเสียนะครับบ่แม่นนะครับพี่น้อง เพิ่นเอา ดินขุยไผ่นะเพิ่นเฮ็ดเป็นดินขุยไผ่มาขาย ปลูกบักพริกเนี่ยงามบักคักครับพี่น้อง นี่ครับเป็นดินขุย ไผ่นะครับดินขุยไผ่จากการใบไม้ที่มันหล่นลงมาเสียครับใบ ใบไผ่หล่นลงมานะครับ ใบไผ่หล่นลงมาแล้วครับเพิ่นก็มาเฮ็ดเป็นดินนะครับเป็นดินใส่ถุง โลละสิบบาทโลละสิบบาทขายนะครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งนอครับเบิ่งนอนี่โอ้ยงามนี่เลยครับครับนอน เฮ้ย สองมือสามมือหันบ่เห็นครับนอกำลังแตกกันมาอีกครับครับโอ้เบิ่งหมด เบิ่งตะหมดแล้วครับ แต่ว่านอหวานบ่หวานแล้วครับครับหมด หมดไตครับโอ้ย ครับ เบิ่ง นี่ผม ตัดออกนะครับ ตัด เอ็ดกิ่งพันธุ์ครับตัดปลายพร้อมครับปลายก็ตัดนะครับผมผมว่าที่ตัด เฮ็ดกิ่งพันธุ์อยู่ครับเนี่ย สองก่อนี่ผมว่าที่ตัดทดลองแต่ว่าผมทดลองก็คือ ต้นหนึ่งลำหนึ่งก็อยู่นะครับนั่นอันหนึ่งผมก็ตัดไปนะครับนี่ ผม นี่ก็คือบรรยากาศคร่าวๆนะครับของสวนผมนะครับ นะครับสวนไผ่ครับ ท่งไฮ่ท่งนา นะครับสา บรรยากาศนะครับ ปลูกงานแบบผสมผสานนะครับเพราะว่าสิเป็น ไม้ป่าเนี่ยกับมาปลูกเนี่ยนะครับ นี่คือ บรรยากาศนะครับ สวนของผมนะครับ ผู้ใดอยากชมผู้ใดอยาก มาเบิงกะมาเชิญมาได้นะครับ พี่น้องมาเบิงได้นะครับ ว่าผมเฮ็ดจังใดนะครับ หรือใครสนใจกิ่งพันธุ์ไผ่นะครับกิมซุ่งนะครับ มาเอาได้นะครับ ผมให้ฟรีครับมาเอาเลยครับ ผมให้ฟรี หรืออยากได้ ซางหม่นนะครับ อยากได้ซางหม่นก็คือ ผมสิตอน ผมตอนไว้แล้วๆนี่ จังมาเบิงจังมาเอานะครับ ผมตอนไว้ก่อนนะครับผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเลยครับ ผม สิให้ฟรีนะครับทนไทยบ้านเฮาเนี่ยผมให้ฟรี แต่ว่าคัน ทางอื่นเนี่ยก็ จังค่อยว่ากันนะครับ ว่าซางหม่นนี่มันเฮ็ดยากนะครับเฮ็ดยากนี่ ตอนกิ่งพันธุ์เลี้ยงมันยังยากแน่นะครับ คันกิมซุงนี่มันง่ายผมให้ฟรีไปเลย กิมซุง ครับ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ ผมขอฝากไว้ติดตามไว้นำแน่ก็แล้วกันนะครับ ช่องคนผู้น้อย Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดทุกอย่างนะครับ สำหรับมื้อนี้ผมขอ ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ